เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับคุณ สวัสดีคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณนะคะ เจ้าที่ที่บ้านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ตั้งจิตนึกถึงสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆ ให้คุณเลือกไพ่กองที่รู้สึกชอบรู้สึกถูกชะตาที่สุดหนึ่งกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง เลือกกองที่รู้สึกว่าพลังงานโดนใจเราถูกใจเรานะคะ ถ้าเลือกได้แล้วนะ ไปดูคนกองที่หนึ่งนะคะ เจ้าที่อยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ท่านบอกว่า อืม ท่านรักเรา ท่านเป็นห่วงเราเหมือนคนในครอบครัวเป็นลูกเป็นหลาน ท่านคอยเฝ้ามองปกปักรักษาดูแลเรามาตลอดนะคะ อืม แต่ท่านก็มีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะบอกจะเตือนว่า เออ บางอย่างอ่ะ มันรุนแรงมากเกิน เออ มันไม่ถูกไม่ควร อาจจะมีคนในบ้านหรืออาจจะเป็นตัวเราเองที่ไปทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรแอบทำแอบซ่อนในสิ่งที่ มันไม่ถูกต้องอ่ะ อ่า มันไม่ถูกต้อง มันไม่เป็น มันไม่เป็นมงคลอะไรแบบเนี้ย อืม เราลองสังเกตดูนะคะ ตัวเราหรือคนในบ้านทำอะไรที่มันดูแบบไม่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ อาจจะมีเรื่องชู้สาว หรือ อ่า มีความลับปิดบังต่อกัน แล้วเป็นบ่อเกิดของการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวนะคะ อาจจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงเรื่องนี้นะ เหมือนอารมณ์แบบท่านเป็นห่วงอะ เออ ท่านไม่อยากให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ปรับปรุงแก้ไขแล้วจะได้กลับมารักมาดีกัน พลังงานดีๆจะได้เข้ามานะ แล้วครอบครัวจะได้มีความสุขอุดมสมบูรณ์ อืม แล้วท่านอยากได้อะไรเพิ่มไหม เออ เนี่ยท่านบอกว่าเปลี่ยนแปลงซะนะ กับเรื่องราวตรงนี้ อ่า อืม ท่านอารมณ์แบบว่าถ้าพวกเธอไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิตบางสิ่งบางอย่าง หรือการกระทำบางอย่างที่มันดูไม่เหมาะไม่ควรอ่ะ ฉันก็ไม่ไหวกับพวกเธอนะ ฉัน <laughs> อารมณ์แบบเดี๋ยวเราจะ อืม ฉันจะไปแล้วนะ ถ้าเธอไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะ อารมณ์เนี้ย เออ ไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ดูแบบคลุมเครือ ไม่ได้อยู่บนหลักของศีลห้าหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม ถึง ถึงท่านจะรักเรามาก แต่ถ้าเราไม่ทำตัวเหมาะสม ท่านก็ไม่อยากจะอยู่กับเรา เป็นอารมณ์เนี้ย ไม่อยากคุ้มครองเรา อยากจะแบบ เออ เมินเฉยปล่อยเราไปเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ท่านพร้อมที่จะปกปักรักษาดูแลเรา ประมาณนี้นะคะ หรืออีกมุมหนึ่งถ้าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรพวกนี้เลยนะคะ ในอย่างที่หมอบอกมาอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ การดูแลท่าน เช่น อาหาร น้ำ ขนม หรืออะไรเงี้ย ที่เคยแบบไหว้ท่านอาจจะต้องเปลี่ยนนะคะ ของไหว้ หรือไม่เคยใส่ใจดูแลท่านเลย ก็อาจจะต้องหันมาใส่ใจดูแลท่านนะคะ ท่านก็จะได้แบบปกปักรักษาดูแลเราเช่นกันนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะ และสำหรับคนกองที่สอง อู้ท่านบอกว่าเอ่อสิ่งที่เธอเป็นสิ่งที่ที่เธอทำอยู่ตอนเนี้ยมันดีมาก ฉันคอยปกปักรักษาดูแลเธอ ฉันส่งเสริมเธอในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความอุดมสมบูรณ์ บ้านหลังนี้เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ ท่านให้โชคลาภให้เงินให้ทองให้งานให้ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยดี อืม อือฮึ อืม อืม ท่านบอกว่า ถ้าอยากจะริเริ่มเปลี่ยนแปลงทำอะไรใหม่ๆทำได้เลยนะ เป็นไอเดียเป็นความคิดที่ดีนะ กับพื้นที่ตรงนี้บ้านหลังนี้หรืองานที่เธอคิดอยากจะทำนะ มันอาจจะหนักเหนื่อย แต่ขอเธอจงอดทนนะ เธอสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้และผ่านไปได้ อืม ท่านอยากได้อะไรหรือเปล่านะ แบบม้า อืม หมอเห็นคำว่าม้า ม้า ม้า ช้าง ม้า วัว ควาย อะไรแบบเนี้ย เป็นหุ่น เป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราจะซื้อมาถวายท่านก็ได้ หรือ หรือไม่ซื้อมาถวายก็แล้วแต่เรานะ แต่ม้านะ เหมือนท่านอยากได้อะ รูปปั้นม้า รูปปั้นอะไรแบบเนี้ย เหมือนเป็นยานพาหนะ เป็นอะไรอย่างเงี้ยของท่าน อันนี้คือความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคลนะ ถ้าคุณเชื่อลองซื้อไปถวายท่านไปให้ท่านดูนะคะ อืม นี่แหละสิ่งที่ท่านอยากได้ อืม โดยรวมคนกองที่สองก็คือแบบพลังงานดีมากนะคะ รับคำทำนายฝากกดใจกดติดตาม อยากเช็คดวงส่วนตัวเช็คพลังงานนะคะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ แอด ไอ ดี มาได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ